เวลาส่วนตัวเขามันเป็นอะไร มันเป็นชีวิตเขามันเป็นเงินเขานะมันเป็นสิทธิ์ที่เขา จะทำอะไรก็ได้นะครับเขาจะพูดในลักษณะนั้นนะครับ ค่อนข้างจะแรง ว่า ผมเกี่ยวอะไรด้วยนะจะใช้คำประมาณแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นสังคมเดียวกัน นะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เราอยู่บนโลกใบเดียวกันนะครับ การกระทำ ที่มัน สุดทางไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดซะทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นความสับสนในชีวิตแล้วเมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณทำให้พลังงานมวลรวมเนี่ยมันเสียสมดุล นะ สิ่งที่ผมมองเนี่ยก็คือว่า เราเกี่ยวพันกับเมตาตรอนด้วยนะครับนะฮะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือว่าคนที่มองโลกได้ดีเกินจริงเนี่ยเขาจะไปอยู่ในพลังงานของแดนนิมิตซะเยอะ นิมิตนี่มันจะอยู่ด้านบนทางขวานะครับ เสร็จแล้วปัญหามันเนี่ยมันไม่ใช่แค่นิมิตอย่างเดียวนิมิตอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะฝันไปนะยังไม่ได้มีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนักนะครับแต่ว่าด้านล่างของนิมิตที่เป็นตำแหน่งตรงกันที่อยู่ด้านล่างลงมาเนี่ยมันเป็นอสูร นะครับพอมันลงมาเชื่อมกับอสูรเนี่ยอสูรมันมีลักษณะของการตัดสินเหตุผล แล้วมันเป็นการตัดสินเหตุผลที่ออกจะเข้าข้างตัวเองด้วยนะครับ เมื่อสองตำแหน่งนี้มันทำงานร่วมกันเนี่ยมันทำให้เส้นพลังงานเนี่ยมันเอียงออกไปทางขวามือ นะครับเมื่อมันเอียงออกไปทางขวามือเนี่ยมันก็ทำให้ด้านอื่นๆเนี่ยมันต้องขยับตามแต่ว่ามันจะขยับตามได้ยากอันนี้พูดถึงในส่วนของบุคคลนะ แล้วเมื่อมันเริ่มเอียงไปในคนสองคนเนี่ยมันก็เกิดสภาวะ อื่นๆตามมาของคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมองเห็นว่าเมื่ออย่างนี้มันทำได้เนี่ยคนอื่นก็ทำตามเพราะว่ามันยังไม่สุดทางนะครับ ส่วนกลุ่มที่มันสุดทางไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นคดีความแล้วก็เลิกลากันไป แต่ว่ามันก็ยังมีคนใหม่มีเหยื่อรายใหม่ที่เข้าไปสู่สถานการณ์ของการมองโลกดีเกินจริงแล้วก็ กำลังเดินไปสู่ปัญหาตรงนั้นอยู่ดีนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นสังคมเดียวกันมันเป็น กลุ่มพลังงานซึ่งมันอยู่บนไกอานี้เหมือนกันนะครับมันเป็นสังคมเดียวกัน สิ่งที่เรามองเนี่ยแล้ว เราเป็นห่วงเนี่ยมันเป็นห่วงความเป็นห่วงนี่มันมาจากตำแหน่งของ พระอาทิตย์นะครับตำแหน่งของ สันติกรุณานะครับ เพราะว่า เราเห็นว่าเขากำลังทำตัวเองให้ลำบากนะครับเขากำลังเดินไปสู่ความเสียเวลาเสียทรัพย์เสียหลายอย่างแต่ว่ามันเป็น ช่วงเวลาที่เขาต้องเรียนรู้ว่าเขาจะมีปัญหาเขาจะมีปัญหาในอนาคตนะครับการทักทายไปในหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้เขา ไม่พอใจนะครับ แล้วแต่ว่าเราก็ รักษาระยะห่างไว้นะครับเราก็พยายามจะอธิบายกับผู้คนอยู่ว่า สิ่งที่เราต้องดึงกลับมาจากเขาเนี่ยนะครับเมื่อคุยกันโดยตรงไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเนี่ย สิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือตำแหน่งของ พระอาทิตย์นะครับ ตำแหน่งของพระอาทิตย์เป็น สันติกรุณานะครับคำว่าการุณาเนี่ยคือเราปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะครับมันเป็นความคิดเชิงบวกนะครับในเมื่อเราเห็นสถานการณ์ของ เรียกอะไรเพื่อนร่วมโลกซึ่งกำลังมีความคิดสุดโต่งแล้วก็กำลังนอกจากหลอกตัวเองแล้วบางคนก็กลายเป็นเหยื่อในการร่วมมือในการล้างสมองหรือว่าหลอกคนอื่นต่อๆไปด้วยโดยไม่รู้ตัวนะครับเขาอยู่ในแดนฝัน นะฮะ แล้วในแดนฝันเนี่ยก็ไปใช้ลักษณะของการตัดสินเหตุผลซึ่งมันผิดพลาดนะครับ ยังมีความเชื่อ ในหลายๆอย่างคือเหตุผลมันลดลงเหลือเป็นเบต้านะครับพอมันเหลือเป็นเบต้าเนี่ย เหตุผลมันไม่ประติดประต่อนะครับมันมีหลายๆส่วนซึ่งมันไม่ใช่ เรียกว่าอะไรมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกว่า ทำไปก่อนเดี๋ยวถ้ามันเกิดแล้วค่อยมาว่ากันนะ ไอ้กระบวนการที่ว่าทำไปก่อนแล้วเกิดเหตุอะไรแล้วเข้ามาแก้ไขกันเนี่ย มันไม่ได้ทำได้ทันทีนะ จะใช้คำว่ายังไงดีคือ เราอยู่กับ การให้เหตุผลที่มันง่ายๆเหมือนออกไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อของมากิน มันดูง่ายและสั้นมากว่ามันมีแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้ามันต้องไปต่างประเทศ ใช่ไหมถ้ามันต้องไปต่างประเทศเนี่ยมันต้องเตรียมการหลายอย่าง มันไม่ใช่ออกมาจากบ้านแล้วก็ไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปเมืองนอกได้เลยนะครับการซื้อตั๋วเครื่องบินที่จะไปต่างประเทศเนี่ยคุณก็ต้องมีพาสปอร์ตนะคุณต้องมีวีซ่านะ คุณต้องมี เอกสารอื่นๆอีกถ้ามันจะไปนานอย่างเงี้ย